ก้อยเป็นพนักงานออฟฟิศที่เหนื่อยล้าจากการทำงานหนักมาตลอดปี เธอตัดสินใจใช้วันหยุดที่เหลืออยู่ เพื่อเดินทางไปพักผ่อนที่ชายทะเลอันเงียบสงบ เธอได้เลือกจองโรงแรมที่อยู่ติดทะเล แม้ว่าโรงแรมจะดูเก่าไปหน่อยจากภาพถ่ายในเว็บไซต์ แต่เสียงลือถึงบรรยากาศ และวิวที่สวยงามทำให้เธอไม่ลังเลที่จะจองที่นี่ พอถึงวันที่ก้อยได้หยุด ก้อยได้ออกเดินทางไปพักผ่อน เมื่อก้อยมาถึง เธอรู้สึกได้ถึงบรรยากาศแปลกๆ โรงแรมมีสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ดูหรูหราแต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกถึงความเก่า แม้พนักงานต้อนรับจะเป็นกันเอง แต่รอบๆโรงแรมกลับเงียบสงัดอย่างประหลาด หลังจากเช็คอินและเข้าห้องพัก ก้อยรู้สึกสบายใจที่ห้องพักของเธอเห็นวิวทะเลได้ตอมตา เสียงคลื่นซัดฝั่งทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย ความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันถูกชดเชยด้วยทิวทัศน์ที่งดงาม เธอนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินผ่านหน้าต่าง พร้อมคิดในใจว่านี่คงจะเป็นการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบที่สุด คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบสงบ ไม่มีอะไรผิดปกติ ก้อยนอนหลับสนิทไปกับเสียงคลื่น วันที่สอง ก้อยก็ได้ออกไปเที่ยวเล่น นอนเล่นริมหาด และหาของกินทั้งวัน พอตกเย็น ก้อยก็กลับเข้าห้องพัก อาบน้ำและสั่งอะไรมากิน แต่คืนที่สองเริ่มต้นด้วยความเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด ในช่วงเวลาตีสอง ขณะที่ก้อยกำลังเคลิ้มหลับ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเคาะประตูสามครั้ง เสียงเคาะหนักมาก ก๊อกก๊อกก๊อก เธอรู้สึกประหลาดใจที่มีใครมาเคาะประตูห้องในเวลาดึกเช่นนี้ ก้อยลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปที่ประตูอย่างงุนงง เมื่อเธอเปิดประตูออกไป เธอพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าประตูเลย เธอเดินออกไปดูรอบๆทางเดิน ซึ่งเงียบสงัด ไม่มีร่องรอยของใครอยู่แถวนั้นเลยสักคนเดียว ความไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่คนเมาหรือเล่นพิเรน เธอปิดประตูและกลับมานอนต่อโดยพยายามไม่คิดอะไร แต่พอตื่นเช้ามา ก้อยกลับไม่สามารถลืมเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ ความรู้สึกแปลกๆยังคงตามหลอนเธออยู่ ก้อยใช้ชีวิตปกติ ออกไปเที่ยว เธอได้ออกไปดำน้ำดูปะการัง ทำให้เขาลืมเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อคืน พอมาคืนที่สามเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เวลาตีสองเหมือนเดิม คราวนี้เสียงเคาะดูแรงขึ้น และมีน้ำหนักมากกว่าเดิมก็ลุกขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง เมื่อเธอเปิดประตูออกไปครั้งนี้ เธอพบกับสิ่งที่ทำให้เธอต้องหยุดหายใจ หญิงสาวในชุดสีขาว ยืนอยู่ห่างจากประตูของเธอไม่มากนัก ใบหน้าของเธอซีดเผือด ริมฝีปากบางซีดทำให้ก้อยรู้สึกเย็นสันหลังวาบ หญิงสาวไม่พูดอะไร ไม่ขยับตัว และก่อนที่ก้อยจะก้าวไปหาเธอ หญิงสาวคนนั้นก็หายไปในพริบตา ก้อยกลับเข้าห้องด้วยใจที่สั่นไหว เธอพยายามหาเหตุผลมารองรับกับสิ่งที่เธอเห็น อาจเป็นเพราะเธอเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่ในใจลึกๆ เธอกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ คืนต่อมาเธอตัดสินใจที่จะล็อกประตูให้แน่นหนา และปิดไฟให้มืดที่สุด หวังว่าเธอจะไม่ต้องเผชิญกับหญิงสาวในชุดขาวอีก แต่ความหวังนั้นก็พังทลายลง คืนที่สี่ ขณะที่ก้อยพยายามข่มตาหลับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก คราวนี้มันไม่ได้อยู่ดักแค่สามครั้ง เสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆ จนเธอต้องตัดสินใจเดินไปที่ประตูเพื่อจบความหวาดกลัวนี้ เมื่อเธอเปิดประตูออก คราวนี้หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าประตู เธอเข้ามาใกล้ๆมากกว่าครั้งก่อน ร่างของเธอสูงโปร่ง ผิวหนังขาวซีดจนเกือบโปร่งแสง และดวงตาของเธอนั้นว่างเปล่าไร้ชีวิต ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาราวกับลมที่พัดผ่านหู ทำให้ก้อยตัวแข็งทื่อ หญิงสาวพูดเพียงเท่านี้ ก่อนที่เธอจะจางหายไปต่อหน้าต่อตาของก้อย หลังจากเหตุการณ์นี้ ก้อยไม่สามารถเพิกเฉยต่อความหลอนที่เธอเจอได้อีก เธอเริ่มสอบถามพนักงานโรงแรม เกี่ยวกับเรื่องลึกลับ หรือเหตุการณ์ประหลาดที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ แต่พนักงานกลับเลี่ยงที่จะตอบตรงๆ หลายคนบอกเพียงว่าโรงแรมนี้มีประวัติยาวนาน เคยมีเรื่องเล่าถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่จมน้ำตายที่ชายหาดใกล้ๆโรงแรม ไม่มีใครกล้าเล่ารายละเอียด แต่ก้อยก็เริ่มเชื่อมโยงสิ่งที่เธอเห็นกับเรื่องราวที่ได้ยินเข้าด้วยกัน คืนที่ห้าคือคืนที่ทำให้ก้อยแทบเสียสติ หญิงสาวในชุดขาวไม่ได้มาแค่เคาะประตูอีกต่อไป ตอนนี้เธอเริ่มปรากฏตัวในห้องของก้อยเอง บางครั้งยืนอยู่ที่ปลายเตียง บางครั้งนั่งอยู่ตรงเก้าอี้มุมห้อง ก้อยพยายามติดต่อหาคนมาช่วย แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับขาดหาย และไม่สามารถใช้โทรออกได้ ความหลอนทวีคูณขึ้นจนก้อยแทบไม่สามารถหลับได้อีก จากเหตุการณ์ในคืนที่ห้าก้อยแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกเลย ในคืนนั้นหญิงสาวในชุดขาวยังคงปรากฏตัวในห้องของเธอ แค่ยืนเงียบๆจ้องมองก้อยด้วยดวงตาว่างเปล่าก้อยพยายามไม่สนใจ และซุกตัวอยู่ในผ้าห่ม แต่มันก็ไร้ผล เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ก้อยได้ยินชัดขึ้นทุกคืน ช่วยฉัน เสียงนี้เริ่มชัดเจนมากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เธอเข้าใจได้ว่าหญิงสาวต้องการอะไร ในเช้าวันที่หก ก้อยตัดสินใจที่จะค้นหาคำตอบให้ชัดเจน เธอลงไปที่ล็อบบี้ของโรงแรม และพยายามสอบถามพนักงานอีกครั้ง คราวนี้เธอพบกับหญิงสูงอายุคนหนึ่ง ซึ่งทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรมมาตั้งแต่ยังสาว เมื่อก้อยเริ่มเล่าเรื่องที่เธอประสบ แม่บ้านก็ทำหน้าเคร่งเครียดทันที หญิงสูงอายุคนนั้นดูเหมือนจะรู้บางอย่างที่คนอื่นไม่กล้าพูดถึง แม่บ้านเล่าว่าหลายสิบปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมาพักที่โรงแรมนี้เพื่อหนีจากปัญหาชีวิตของเธอ หญิงคนนั้นมีความรักที่ไม่สมหวังกับชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่แล้วในคืนหนึ่งเธอก็หายตัวไป และไม่มีใครพบเจอเธออีก ชาวบ้านบางคนเล่าว่าพบเธอจมน้ำตายที่ชายหาดใกล้โรงแรม แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นับตั้งแต่นั้นมา ผู้ที่มาพักที่โรงแรม บางคนเริ่มเห็นหญิงสาวในชุดขาวเหมือนกับก้อย บางคนได้ยินเสียงเคาะประตู บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ หรือเสียงขอความช่วยเหลือ ก้อยเริ่มเชื่อว่า หญิงสาวในชุดขาวนี้อาจต้องการความช่วยเหลือ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเธอต้องการอะไร หรือเธอต้องการให้ก้อยทำอะไรให้ แม้จะรู้สึกกลัว แต่ก้อยก็ไม่อยากหนีไปโดยไม่รู้ความจริง เพราะเธอรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ผู้หญิงคนนั้นจะยังคงตามหลอกหลอนเธอต่อไป คืนนั้นเป็นคืนที่หก ก้อยตัดสินใจไม่ล็อกประตูอีกต่อไป เธอเปิดไฟในห้องให้สว่างแต่ไม่สามารถขจัดความรู้สึกไม่สบายใจได้ ขณะที่นาฬิกาเดินเข้าสู่ช่วงเวลาเดิม เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก แต่คราวนี้ก้อยไม่รอช้า เธอลุกขึ้น และเปิดประตูทันที หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าประตู ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และสิ้นหวัง คุณต้องการอะไรจากฉัน ก้อยถามด้วยเสียงสั่นๆ หญิงสาวไม่ได้ตอบ แต่เธอชี้นิ้วไปยังหน้าต่างที่มองเห็นทะเล ก้อยลังเลแต่ก็เดินไปที่หน้าต่างและเปิดออก เมื่อลมทะเลพัดเข้ามา ก้อยรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้อง หญิงสาวในชุดขาวเดินเข้ามาใกล้ก้อย และเอื้อมมือไปแตะหน้าต่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลมทะเลดังขึ้นที่นั่น ก้อยมองไปยังชายหาดที่อยู่เบื้องล่าง แสงจันทร์ส่องสว่างเห็นพื้นทรายที่กว้างไกล และที่นั่นเอง ก้อยสังเกตเห็นเงาเลือนลางบางอย่างใต้แสงจันทร์ เธอเห็นร่างของหญิงสาวที่ดูคล้ายกับผู้หญิงชุดขาว กำลังนอนนิ่งอยู่ที่ริมน้ำ นั่นเธอหรา ก้อยพูดออกมาเบาๆ หญิงสาวในชุดขาวพยักหน้าเล็กน้อย และค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าก้อย ในตอนเช้า ก้อยตัดสินใจไปที่ชายหาดตามที่เธอเห็นเมื่อคืน เธอพบว่าบริเวณนั้นมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวที่หายตัวไปในอดีต ก้อยรู้สึกว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยวิญญาณที่ทุกข์ทนนี้ เธอตัดสินใจไปแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มขุดค้นบริเวณที่ก้อยระบุไว้ พวกเขาก็พบซากโครงกระดูกที่ถูกฝังอยู่ในทรายลึก เรื่องราวของหญิงสาวในชุดขาวได้รับการคลี่คลาย เธอคือคนที่หายตัวไปในคืนนั้น และดูเหมือนจะถูกฆ่าตายก่อนที่จะถูกฝัง โดยที่ไม่มีใครเห็น ที่ชายหาด วิญญาณของเธอยังคงหลอกหลอนคนในโรงแรม มาตลอดเพื่อรอให้ใครสักคนมาช่วยเธอ หลังจากนั้น เมื่อวิญญาณของหญิงสาวได้รับการปลดปล่อย ก้อยก็ไม่เคยได้ยินเสียงเคาะประตูอีกเลย เธอกลับบ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ แม้ว่าจะเป็นการพักผ่อนที่น่าหวาดกลัวมากๆในชีวิต แต่เธอก็ได้ช่วยให้วิญญาณหนึ่งได้พบความสงบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ